สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจากวิมานไม้บึงกาฬนะคะ วันนี้อยู่ในสวนผักสาบ ที่เห็นข้างหน้าจะเป็น ผักสาบที่เราชำเง่านะคะ ช่วงนี้ฝนบึงกาฬตกทุกวันเลยค่ะ แทบจะไม่มีวันว่างเลยนะคะ ถ้าไม่ตกเช้าก็ตกเย็นนะคะ ไม่ตกเย็นก็ตกทั้งวันนะคะ แทบจะไม่มีแดด แต่บางวันก็ดีหน่อย มีแดดออกมาให้ต้นไม้ได้สดชื่นบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูปัญหาของผักสาบหน้าฝนนะคะ ปัญหาที่ว่านี้ก็คือนี่ค่ะ เห็นจุดเหลืองๆไหมคะ จุดเหลืองๆ แล้วก็ขอบใบเหลืองๆ พวกนี้จะเป็น ราน้ำฝนนะคะ นี่ไปแบบนี้ ก็ไม่เฉพาะผักสาบนะคะ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นที่มันเป็นสังเกตดูนะคะ ที่มันเป็นพวกเหง้าพวก เถาวัลย์แบบนี้ มันจะเป็นใบแบบนี้เกือบทั้งหมดนะคะ มีปัญหาเรื่องน้ำฝนนะคะ ช่วงนี้ผักสาบสามารถส่งให้ลูกค้าได้นะคะ แต่ว่าใบอาจจะไม่งามนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่บัวจะตัดใบที่มันไม่สวยออกนะคะ แต่ว่าเหง้ามันยังสภาพดีนะคะ รากเดินเต็มแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้านิดนึงว่า ใบช่วงนี้มันจะไม่ค่อยงาม เพราะว่า พี่บัวจะตัดมันออกนะคะ แบบเนี้ย ถ้าเป็นใบแบบเนี้ยเนี่ยจะตัดออกใบหนึ่งเลยนะคะ เพราะมันเป็นราน้ำฝน นี่ก็เป็นผักสาบทั้งหมดที่เราปลูกไว้นะคะ ที่เราเพาะเอาไว้ ช่วงนี้ปัญหาเรื่องหนอนสีเหลืองแดงหายไปแล้ว สงสัยมันออกเป็นตัวไปหมดแล้วนะคะ มาเจอปัญหาราน้ำฝนแทน ถ้าผักสาบที่เพื่อนๆสั่งไปแล้วเอาไปชำไว้ก่อนในถุงดำนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงดินปลูกนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่อง ราน้ำฝน ที่มันออกจุดเหลืองๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดเด็ดใบทิ้งได้เลยค่ะ เด็ดใบทิ้งไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะ เดี๋ยวมันจะงอกใบใหม่ขึ้นมาเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจจะปลูกผักสาบก็ทักมาได้นะคะที่ Facebook แพงจันบัวนะคะ เดี๋ยวพี่บัวจะ ใส่ชื่อเฟซไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ หรือว่าช่องข้อมูลของ YouTube ก็มีนะคะ ที่บัวจะใส่ทั้ง ID Line แล้วก็ Facebook ไว้นะคะ เพื่อนๆก็ติดต่อมาได้เลย เพราะบางท่านไม่ได้เล่น Facebook นะคะ มีทั้ง Line ทั้งเฟซนะคะ ผักสาบเราขายต้นละ 20 บาทนะคะ ค่าจัดส่งด่วนเหมาที่ 100 บาททุก น้ำหนักเลยนะคะ ตั้งแต่ 10 ต้น 100 ต้น 200 ต้น เราก็คิดค่าส่งแค่ 100 บาทนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่บัวจะไปถ่ายสวนผักสาบ ล่าสุดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวนที่อยู่บ้านสวนยินดีนะคะ พรเจริญ เพราะบางท่านอยากรู้ว่า เอาไปปลูกแล้วต้อง ดูแลมันยังไงนะคะ แล้วก็ปลูกมันลักษณะไหนนะคะ พวกผักสาบนี้จะเป็น ไม้เถานะคะ ไม้เลื้อยนะคะ เรากินยอดมันนะ มันเป็นสมุนไพร โอเคค่ะ วันนี้ก็เอา ผักสาบล่าสุด มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะ ถ้าใครสนใจอยากสั่ง ติดต่อมานะคะ ต้นละ 20 บาท ค่าจัดส่งเหมา100 บาทค่ะ ช่วงนี้ส่งได้ทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ